สวัสดีครับ
โทรหาแม่
โทรหาแฟนเหรอ
สวัสดีครับผม
ป่ะโทรหาแม่
วันนี้ผม
เพราะว่าโทรหาแม่
จะพาไปดูคลิปที่ผม เออถ่ายไปเมื่อกี้
อะไรอะอัดละ ฮะ
ใช่
อัดหรือพูด
อัดลง YouTube
อ้าว เดี๋ยวอีกยกเลิกก่อน เพราะว่าฟิลต้องไปอัดตรงเงียบๆ อันนี้มันมีเสียงเยอะไง
ก็ไม่เป็นไรนี่
ฟิลต้องเริ่มใหม่ก่อน
ตัดคลิปไปแป๊บนึงครับ เมื่อกี้คุยกับพี่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมมาแล้วครับที่นี่รถเยอะนะครับรถเยอะมาก ข้างๆเป็นป่าครับ นี่ครับคลิปที่ผมทำไว้สองคลิปนะครับ เป็นรูปรูปเท้าเนี่ยครับ รูปเท้ากับรูปพัดลม เอาพัดลมให้ดูก่อนนะครับ ดูครับ
หนูสั่ง
เขาเจอ
เอามาสั่งเอามาให้หนูด้วยนะ
ทีนี้ผมก็ทำอย่างนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะพาไปดู อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมตัดคลิปมาก่อนครับ บ๊ายบาย ผมลบรูปเท้าไปแล้วครับ มันเลยดูไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เฮ้ย อ๋อได้แล้วครับ ครับครับ นี่ครับเป็นไงเป็นไงเจ๋งว่าวเจ๋งอ่ะ ผม อัดคลิปได้นะครับ ผมไปอัดคลิปต่อนะครับ ผมจะไปอัดคลิป อีกนะครับมาให้ผู้ชมดูครับมาดูมาชมกันเลย กลับมาแล้วครับนี่ไงนี่ไง นี่คือผมไปหา นั่นครับไปหามาแล้วผมก็จะมาให้ผู้ชมดูแล้วครับรอโหลดก่อนนะครับ เดี๋ยวผม เปล่าครับพูดผิด <laughs> รอกันเลยครับ ชุบ ฟุบ นี่เป็นไงครับเป็นไง ชุบ โอ้ เจ๋งไหมครับเจ๋งเจ๋งเจ๋งว้าว ตัดคลิปต่อครับ บ๊ายบายเดี๋ยวผมไปหาคลิปอีกอัน มาแล้วครับมาดูกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รออันนี้ช้าครับเดี๋ยวผมตัด เอามาดูหน้าผมชัดๆเลยนะครับนี่คือหน้าผมครับ เห็นหน้าผมไหมครับ มันมืดไปหน่อยนะครับข้างในนั้นมันจะมืด นี่ครับเป็นไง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  เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ นี่ครับ ง่ายมากเลยครับ ท่านผู้ชมก็ลองโหลดแอปนี้มาได้เลยครับ แอปนี้ครับ แอป R E V E R S E บ๊ายบาย